วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็ การเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารในประเทศเนเธอร์แลนด์นี่มีมากพอสมควรนะคะ แต่ที่ดิฉันจะยกตัวอย่างมาก็คือ2ธนาคารนี้ค่ะ ธนาคาร ABN-Amro กับธนาคาร ENK นะคะ เราจะเริ่มต้นกันเลยค่ะ การเปิดบัญชีนะคะ เราจะเรียกว่า Rekening openen Rekening openen Rekening openen ศัพท์เกี่ยวกับเงินนะคะ เราจะพูดว่า geld geld แล้วเงินเนี่ยมันมีทั้งเป็นเหรียญแล้วก็เป็นแบงก์เป็นใบใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเหรียญเราจะเรียกว่า Munten Munten แล้วถ้าเป็นใบก็จะเรียกว่า Bankbiljet Bankbiljet นะคะ แล้วก็เงินเนี่ยก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า centen centen คือเรียกรวมนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยจากเหรียญเนี่ยก็เรียกเป็นมันจะมีเป็น1เซน 2เซน 5เซนอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ดิฉันจะไม่พูดถึงในที่นี้นะคะ ต่อไปจะพูดถึงธนาคาร ธนาคาร Bank Bank ธุรกิจการเงินกับธนาคารนะคะ จะพูดว่า Bankieren Bankieren แล้วก็การธุรกิจการเงินหรือธุรการเงินเกี่ยวกับการธนาคาร ถ้าเกิดจะ ทำธุรกิจการเงินกับธนาคารทางอินเทอร์เน็ตจะเรียกว่า Online Bankieren Online Bankieren บัญชีธนาคาร จะเรียกว่า Rekening หรือไม่ก็ Bankrekening นะคะ ดิฉันลืม หรือไม่ก็ Bankrekening นะคะ ดิฉันลืมเขียนตรงนี้ค่ะ Bankrekening แล้วเจ้าของบัญชี ก็จะเรียกว่า Rekeninghouder Rekeninghouder แล้วการเปิดบัญชีก็จะมีหลายแบบนะคะ ดิฉันจะนำมา2แบบคือบัญชีเงินฝากแบบสะสมทรัพย์ ซึ่ง จะส่งเงินเดือนเข้าตรงนี้จะเบิกจ่ายได้ทุกวันอะไรทำนองนี้นะคะ ก็คือ บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ จะเรียกว่า betaalrekening betaalrekening แล้วก็เงินฝากประจำหรือว่าบัญชีออมทรัพย์ ที่เราอาจจะฝากครึ่งปี 3 เดือน หรือว่าแต่ละปีก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเกินปีก็ได้ แล้วแต่ก็จะเรียกว่า spaarrekening spaarrekening ต่อไปนะคะ การโอนเงิน Geld overmaken Geld overmaken การเก็บสะสมเงินนะคะ อาจจะแบบใส่กระปุกออมสินก็จะเรียกคำนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หรือว่าจะทยอยให้แบงค์เนี่ยหักเงินเพื่อสะสมแต่ละเดือนแต่ละเดือนหรือ แต่ละปีก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเรียกว่า geld sparen geld sparen แล้วทีนี้การนำเงินเข้าบัญชีหรือว่าฝากเงินนะคะ geld storten geld storten การถอนเงินนะคะ geld opnemen geld opnemen ต่อไปการถอนเงินด้วยการ กดเงินถอนเงินจากตู้ ITM นะคะ geld pinnen geld pinnen ต่อไปบัตรธนาคารค่ะ อาจจะเรียกว่าบางธนาคารอาจจะเรียกว่า bankpas bankpas บางธนาคารก็จะเรียกว่า betaalpas betaalpas รหัสถอนเงินจะเรียกว่า pinpas pinpas ต่อไปบัตรเครดิตนะคะ เช่น credit card ของธนาคาร หรือว่าของ Visa card ก็จะเรียกว่า creditkaartpas creditkaartpas อย่างที่ได้บอกนะคะว่ายกตัวอย่างมา2ธนาคาร คือธนาคาร ABN AMRO กับธนาคาร ING นะคะ นี่คือบัตรธนาคาร ของ ABN AMRO บัตรก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ มีชื่อธนาคาร แล้วก็มีป้ายบอกว่า Betaalpas Betaalpas แล้วข้างบนนี้ก็เป็นชื่อของท่านนะคะ หรือว่าชื่อของเจ้าของบัตร แล้วข้างล่างก็เป็น Rekeningnummer ก็คือหมายเลขบัญชี Rekeningnummer Rekeningnummer หรือว่าบัญชีนะคะ เวลาเราจะให้ใครส่งเงินเข้าบัญชีของเรา เราก็ต้องบอกให้หมดเลยนะคะ บอกให้หมดคือที่มันยาวๆเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่า IBAN นะคะ IBAN ก็คือหมายความว่าในนี้จะมี NL ย่อมาจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็รหัส ต่อจากนั้นก็ชื่อธนาคาร ABNR แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัญชี แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขของบัตร คือ Pasnummer Pasnummer ต่อไปตรงนี้เป็นวันที่บัตรหมดอายุนะคะ เขาเรียกว่า Geldig tot en met นี่นะคะ Geldig tot en met ต่อไปนะคะ เป็นการ์ดของ ENK ENK แล้วก็ตรงซ้ายมือจะมีป้ายบอกว่า Betaalpas Betaalpas แล้วก็ชื่อของธนาคารของ ENK นะคะ ข้างบนเป็นชื่อของเจ้าของบัตร หรือว่าชื่อของคุณยกตัวอย่างนะคะ โดยจะมีภาษาดัตช์กำกับอยู่ตรงนี้ว่า Betaalrekening Betaalrekening แล้วก็นี่ก็คือหมายเลขนะคะ ที่เราจะต้องให้ทั้งหมด เพราะว่ามันมี IBAN nummer อยู่ในนี้นะคะ IBAN nummer บวกกับหมายเลข rekening nummer ก็คือหมายเลขธนาคารของเรานั่นเองนะคะ ของ ENK จะเริ่มต้นยกตัวอย่างนะคะ แล้วแต่ธนาคารจะออกบัตรให้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือ NL ย่อมาจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็รหัส แล้วก็ชื่อธนาคาร แล้วก็หมายเลขบัญชี ต่อไปก็จะมีกำกับไว้ว่า Pasnummer หมายเลขบัตรนะคะ Pasnummer ต่อไปก็ Geldig tot en met ก็จะหมดอายุเมื่อเดือน 8 2019 Geldig tot en met ของ ING มีต่ออีกนิดนึง คือ Volgnummer Volgnummer ก็คือการ์ดที่ต่อจากบัตรหมายเลขก่อนๆนั่นเอง ก็หมายความว่าเมื่อหมดอายุแล้วก็คุณไปต่อบัตร แล้วบัตรต่อไปก็จะต้องเป็น ยกตัวอย่างตรงนี้เป็น 008 ต่อไปก็จะเป็น 009 ทำนองนี้นะคะ ยกตัวอย่างมาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็การเปิดบัญชี ธนาคารที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมเป็นสมาชิกนะคะ แล้ว หากต้องการฝากข้อความก็ฝากข้อความไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ